หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าหลังตัวหนังสือพิมพ์เล็ก พระปั๊มเมื่อผ่านเวลา มานานๆเราควรจะเห็นธรรมชาติที่ผิวพระเป็นอย่างไร สำหรับเรื่องของการตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะเบื้องต้นเราเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองที่มีทองแดงผสมอยู่เยอะระดับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การที่ผมบอกว่าเรานำทองเหลืองไปสแกนพบทองแดงระดับ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเราไม่ได้พบเห็นกันง่ายๆเราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบ พระโลหะมีพระเนื้อทองเหลืองมีพระเนื้อสำริดมีพระเนื้อขันลงหินอยากให้ท่านได้มีโอกาสนำพระไปตรวจสอบเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะอย่างที่ผมพูดว่าการที่เราเห็น เนื้อทองเหลืองที่มีทองแดงผสมอยู่เยอะๆเราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆผมเองที่ตรวจสอบนำพระไปสแกนหลายๆร้อยองค์ระดับพันองค์ผมไม่ได้พบเห็นเยอะแต่หลายๆคนที่ ยังไม่เคยตรวจสอบตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยเรื่องของการตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะมากมายผมเองยังอยากจะเน้นย้ำว่าถ้าท่านได้หยิบพระนำพระของตัวเองไปเปรียบเทียบสักระดับ สามองค์ห้าองค์ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะเห็นข้อแตกต่างท่านจะเห็นอะไรที่ทำให้ท่านมีมุมมองที่แตกต่างออกไป สำหรับพระปั๊มที่มีความหนาหนาแบบนี้ผมอยากบอกว่าเรื่องของธรรมชาติเรื่องของผิวพระที่เข้ากล้องกำลังขยายสูงจะให้มุมมองจะให้ความแตกต่างที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน การที่เป็นพระรมดำมาระดับหกสิบปีหลายๆคนหลายๆที่เอามาโชว์เนื้อรมดำยังตึงยังสวยกันอยู่เลยสำหรับองค์นี้เป็นพระที่ผมแขวนบูชามาเป็นสิบปี ดังสมัยยังเป็นเด็กรู้บ้างไม่รู้บ้างถอดมาเช็ดถอดมาล้างบ้างอะไรตามภาษาเด็กๆเพียงแต่วันนี้เมื่อนำมาเข้ากล้องกำลังขยายสูงเห็นธรรมชาติเห็นผิวพระแบบนี้ที่อยากชวนนักสะสมได้ดูได้วิเคราะห์ได้เปรียบเทียบด้วยตัวท่านเอง คือหลายคนพยายามจะพูดว่าผิวพระธรรมชาติพระของ การปั๊มขึ้นรูปอาจจะไม่แตกต่างจากพระเหรียญแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือพระเหรียญจะบางไม่ได้หนาแบบหลวงปู่ทวดแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมวิธีเรื่องของแรงกดแรงปั๊มการตัดเฉือนของเขาเนี่ยมันจะต้องมีร่องรอยที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับ คือวันนี้มีเทคโนโลยีมีข้อมูลที่อยากให้ท่านได้เอามาใช้ได้เอามาเปรียบเทียบ อย่างแรกสำหรับสิ่งที่อยากให้ท่านได้ฉุกคิดได้เอาไว้พิจารณา คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ ซึ่งถึงแม้มันอาจจะไม่ได้บอกเราว่าเป็นพระแท้เป็นพระทันยุคหรือไม่ เพียงแต่สำหรับบางองค์สำหรับพระบางสกุลเนี่ยมันจะให้ค่าที่แตกต่าง จำแนกแยกแยะให้เห็นเรื่องของต้นทุน ให้เห็นเรื่องของความหายากของโลหะที่ใช้ในการสร้างพระ หรือบอกได้เลยว่าเป็นโลหะที่มีต้นทุนสูงมากๆ ที่เรื่องของการทำปลอมทำเลียนแบบมันทำได้ยากมันไม่คุ้มทุน กับสิ่งที่สองที่ใช้ในการพิจารณาคือเรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระ เรื่องของสนิมเรื่องของออกไซด์เรื่องของความยุบย่นเรื่องของรอยเหี่ยวย่นที่ผิว คือคำว่ายุบย่นเนี่ยเราได้ยินแต่กับพระเนื้อผงกับพระสมเด็จ เพียงแต่ผมอยากบอกว่าสำหรับพระเนื้อทองเหลือง พระหล่อโบราณ หรือพระปั๊มที่มีอายุแบบนี้ เราก็ได้เห็นร่องรอยความเหี่ยวย่น อย่างที่รูปนี้เป็นเรื่องของการตัดเฉือนที่ฐานด้านล่าง เราจะเห็นลักษณะรอยย่นที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราสามารถดูสามารถพิจารณาสามารถเปรียบเทียบได้ คือภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ คือสำหรับใครที่เก่งเรื่องของตำหนิจุดตายเรื่องของพิมพ์ทรง ตรงนั้นท่านไปต่อเลยครับ ตรงนั้นคนอื่นเขาอาจจะ ไม่เข้าใจอาจจะไม่เชื่อท่านแล้วในวันนี้ เพราะเรื่องของความสมเหตุสมผล เรื่องของการที่เรามีข้อมูลหลายๆด้านมาใช้ประกอบในการพิจารณา วันนี้มันมีความสมเหตุสมผลมากกว่า มันมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาประกอบในการพิจารณา ฝากข้อมูลฝากมุมมองไว้แบบนี้ครับ